ทีมข่าวเน้นๆสวัสดีครับวันนี้พาไปไกลหน่อยนะไปยุโรปเลยครับไปดูสงครามรัสเซียกับยูเครนนะครับ รบกันมาแล้ว สิบสี่ เดือนนะตั้งแต่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็โอ้โหตอนนี้มีคนตายทหารรัสเซียตายไปประมาณสัก สี่หมื่นสามพัน นะฮะทหารยูเครนตายประมาณสัก หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับแล้วรถถังเนี่ยนะครับเสียไป สี่ร้อยหกสิบแปด คันของรัสเซียเสียไป สองพันสี่สิบแปด คันนะครับรถลำเลียงหุ้มเกราะเสียไป สามพันเก้าร้อย คันนะครับพลเรือนยูเครนเนี่ยตายไปเกือบหมื่นแล้วนะครับไม่นับเรื่องเศรษฐกิจที่วินาศไปทั่วนะฮะเรื่องการแบนพลังงานก๊าซของรัสเซียหรือแม้แต่นะการขาดอาหารเรื่องการเพาะปลูกเรื่องอะไรต่ออะไรและโลกนะที่มันวุ่นวายทุกวันนี้ร้อนมาถึงบ้านเราที่พลังงานก็แพงไปด้วยนะฮะเพราะว่าต้องพึ่งพาพลังงานจากต่างประเทศเนี่ยนะฮะ สงครามนี้เนี่ยไบเดนพยายามแล้วนะนาโต้พยายามแล้ว อี ยู พยายามแล้วที่จะคุยกับรัสเซียก็คุยยากฮะจนกระทั่งสีจิ้นผิงไปคุยกับวลาดิเมียร์ปูตินนะครับถึงออกแนวทางมาได้นะครับและล่าสุดนี้นะประธานาธิบดีของยูเครนนะวลาดิเมียร์เซเลนสกี้เนี่ยนะครับได้คุยกับสีจิ้นผิงฮะ สรุปก็คือสีจิ้นผิงเนี่ยจะส่งคณะทูตเข้าไปในยูเครนนะและหาทางที่จะ ร่างสัญญาสงบศึกคือพูดง่ายๆก็เป็นสัญญาสันติภาพฮะคือดูดูแนวแล้วนะฮะคือจะให้อเมริกาให้ยุโรปทำเนี่ยรัสเซียไม่มีทางยอมฮะแต่ถ้าจีนเนี่ยรัสเซียอาจจะยอมนะฮะเพราะจีนกับรัสเซียเนี่ยเป็นพรรคพวกกันมาก่อนนะฮะสมัยก่อนรัสเซียก็ปกครองแบบคอมมิวนิสต์มาก่อนนะครับและจีนก็ถือว่าเป็นพี่ใหญ่ระดับโลกแล้วตอนนี้เนี่ยนะฮะสีจิ้นผิงดูเหมือนจะออกตัวมากฮะเรื่องนี้จะเป็นผลงานที่ยิ่งใหญ่ของสีจิ้นผิงถ้าสีจิ้นผิงทำได้นะครับเขาคุยกับปูตินแล้วคุยอะไรมากนักเนี่ยเราไม่ค่อยรู้หรอกฮะคุยกับประธานาธิบดีเซเลนสกี้เนี่ยนะครับของยูเครนเนี่ยมันสำคัญเพราะเซเลนสกี้บอกว่าการหารือครั้งนี้เนี่ยนะครับเขาบอกว่าเป็นแรงกระตุ้นที่แข็งแรงสำหรับการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้นะฮะสีจิ้นผิงบอกว่าจีนจะไม่มองดูไฟจากอีกฝั่งแล้วฮะและจะไม่เติมเชื้อไฟด้วยรวมถึงจะไม่ฉวยโอกาสจากวิกฤตครั้งนี้เพื่อหาประโยชน์นี่พูดกระทบชิ่งไปถึงไบเดนด้วยนะครับและจีนเนี่ยมีแผนสันติภาพ สิบสอง ข้อครับของจีนนะครับแม้วันก่อนนั้นนะหลูซาเหยียทูตจีนในฝรั่งเศสจะปากเสียนะครับบอกว่าลิทัวเนียรัสเวียเอสโตเนียประเทศเหล่านี้ไม่อยู่ในสถานะที่จะรับรองอธิปไตยนะครับตอนนี้สายโดนสีจิ้นผิงตบปากแล้วนะครับเพราะสีจิ้นผิงตอนนี้จะเข้ามามีบทบาทสำคัญในการยุติสงครามยูเครนรัสเซียแล้วนะครับเขาจะสร้าง อธิปไตยละทิ้งสงครามเย็นนะฮะยุติการสู้รบหยุดยิงเจรจาสันติภาพแก้ไขวิกฤตด้านมนุษยธรรมปกป้องพลเรือนและเชลยศึกรักษาโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ให้ปลอดภัยนะลดความเสี่ยงเชิงกลยุทธ์ห้ามใช้อาวุธนิวเคลียร์นี่เป็นเรื่องที่ อี ยู หรือยุโรปควรจะพูดหรืออเมริกาควรจะพูดนะฮะแต่ตอนนี้อยู่ในมือสีจิ้นผิงเรียบร้อยแล้วเพราะนั้นเรามาดูกันครับว่าสีจิ้นผิงจะหยุดสงครามยูเครนรัสเซียได้จริงอย่างคำที่เขาโม้ไว้หรือเปล่านะครับ